หน้าซอสอะไรครับ ซอสพริกครับ มานะครับ
แล้วก็ อันนี้สาม
อันนี้แยกถุงรวมนะครับ แยกถุงรวม
ของ หนูเอา
อันนี้เอาซอสอะไรครับ ใส่ซอสอะไรครับ
ฮอทดอกเบทาโกรฮะชิ้นละ10 บาทครับ
ใส่ซอสอะไรครับผม
ที่ตลาดไนท์สีคิ้วนะครับ
อันไหนดีครับ โทษค่ะ อย่างเดียวนะ ใส่ซอสอะไรครับ
พริกค่ะ
อะไรดีครับ
เอาซอสพริกกับมายองเนส แล้วก็เอาชีส4ชิ้นไม่หั่น อันนี้ไม่หั่นแยกถุงนะคะ แล้วก็แยกน้ำจิ้มด้วยค่ะ
อันนี้ราดซอสอะไรนะครับ
ค่ะ
อันนี้ราดซอสอะไร
พริกกับมายองเนส
แล้วก็ชีส
เขือแยกน้ำจิ้มนะคะ เป็น80 บาท
แยกพริก
นี่ค่ะ แยกค่ะ